สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับคอมเมนต์ชาวโลกนะครับคอมเมนต์ชาวโลกในวันนี้มาในโหมดของลิซ่าเช่นเดิมนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ครับได้ปล่อยลิซ่า Money Exclusive Performance นะครับซึ่งตอนนี้ยอดวิว 10 ล้านแล้วนะครับใช้เวลาไม่นานครับเรียกได้ว่าปังมากโดยเฉพาะเสื้อผ้าหน้าผมนะครับแล้วก็ท่าเต้นที่ค่อนข้างชัดเจนดีหมดทุกอย่างครับแต่ว่าคนจะบ่นหน่อยก็คือแบบพวกไอฉากหลังนะครับแต่ว่าแอดก็ชอบตอนที่อยู่บนถนนนะฮะดูเสื้อผ้าหน้าผมก็เข้ากับธีมตรงนั้นนะครับดูไปดูมาก็คล้ายกับบาร์บี้เหมือนกันนะโดยเฉพาะนี่แอดนี่ชอบเป็นพิเศษก็คือรองเท้าใหญ่นี่ฮะเผ็ดร้อนอีกครั้งหนึ่งแต่เสียดายนะถ้ามี MV คงจะเป็นอะไรที่แบบว่าสุดมากเพราะเพลงนี่โอ้โหติดหูไปแล้วนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือดูเป็นสาวอินเตอร์แล้วก็ดูเซ็กซี่มากในลุค Exclusive Performance นี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ชาวโลกครับว่ารู้สึกอย่างไรหลังจากที่ปล่อย Money มานะครับเมนต์แรกบอกว่าช่วยด้วยฉันหยุดดูไม่ได้ฉันยังคงกลับมาดูอีกครั้งและอีกครั้งและลิซ่าทำฉันหลงไหลเมนต์ต่อมาครับบอกว่าตอนนี้ดูทุกนาทีเลยและหลงมากแล้วก็กำลังติดเพลงนี้ทุกคนเมนต์ต่อมาครับการออกเสียงของเธอนั้นสมบูรณ์แบบมากเธอสามารถออกเสียงเนื้อเพลงได้อย่างชัดเจนมากแม้แต่รายละเอียดเล็กน้อยทุกอย่างมีความสำคัญเธอเป็นคนมีเสน่ห์และมีความสามารถและมีความสมบูรณ์แบบเมนต์ต่อมาครับฉันรู้สึกภูมิใจและมีความสุขมากที่ได้เห็นว่าเธอและสาวๆใน Blackpink เติบโตมากขึ้นแค่ไหนเมนต์ต่อมากล่าวว่าทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุผลเราอยากได้ MV แต่สำหรับฉันไม่ว่าจะมีหรือไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็สามารถเปล่งประกายได้ที่สุดเมนต์ต่อมาครับเพลงนี้ยอดเยี่ยมจริงๆชอบฟังและฉันหวังว่าเธอจะได้รับการโปรโมทสัมภาษณ์และอื่นๆอีกมากมายเธอทำงานหนักและคุณสามารถที่จะทำ MV อีกก็ได้นะเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันไม่รู้ว่าจะเลือกเพลงไหนระหว่างลลิสาและก็เพลง Money เพราะ2เพลงนี้ก็ดีมากชอบมากเมนต์ต่อมาครับบอกว่าคำว่า Queen คืออยู่ในตัวของมันเองลิซ่าราชินีแห่งการเต้นราชินีแห่งการแรปแล้วก็ราชินีแห่งการแสดงบนเวทีแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งเธอคู่ควรกับทุกสิ่งบนโลกใบนี้นะครับเมนต์ต่อมาครับบอกว่าฉันรักการแสดงที่ตระการตานี้เมนต์ต่อมาครับฉันหยุดมองเขาไม่ได้นักร้องประสานเสียงก็น่าเหลือเชื่อลิซ่าดูน่าเหลือเชื่ออาจจะมี MV กับ YG หรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้แต่ถึงจะเกิดขึ้นหรือไม่เราต้องสนับสนุนลิซ่าต่อไปเธอทำงานอย่างหนักสำหรับช่วงเวลานี้ฉันอยากได้ MV นะครับ <laughs> เรียกร้องกันเยอะเมนต์ต่อมาว่าเพลงนี้เท่และสวยมากฉันภูมิใจในตัวลิซ่าคนสวยของฉันเพลงเธอดูดีมากเมนต์ต่อมากล่าวว่าลิซ่าคือคำพ้องความหมายที่สมบูรณ์แบบการแสดงออกของเธอทักษะของเธอความสามารถของเธอความงามของเธอเธอมีทุกอย่างจากเวียดนามด้วยรัก VN Love Lisa เมนต์ต่อมาครับชุดก็น่ารักลิซ่าไม่เคยทำให้ผิดหวังการเคลื่อนไหวที่พริ้วไหวฉันชอบมากและลิซ่าวางมาตรฐานไว้สูงจริงๆเมนต์ต่อมาครับนี่คือความสมบูรณ์แบบเธอมีเสน่ห์สายตาและความสามารถฉันเหมือนถูกสังหารเมนต์ต่อมาครับลิซ่าทำการแสดงสุดอัศจรรย์อีกครั้งเธอคือความร้อนแรงเสมอฉันชอบเวลาที่เธอสามารถควบคุมร่างกายของเธอให้เคลื่อนไหวตามที่เธอทำและความจริงที่ว่าเธอปล่อยให้นักเต้นด้านข้างเปล่งประกายนี่เป็นวิถีของเธอในการแสดงความขอบคุณต่อผู้ช่วยเหลือนี่คืออีกเหตุผลที่รักเธอเมนต่อมาครับสว่างไสวเธอไม่เคยทำให้ผิดหวังและลิซ่า ฆ่าฉันต่อไปเถอะเมนต่อมาครับ การเต้นของเธอนั้นดูแข็งแรงมาก ศิลปินเคป๊อปที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และก็บวกกับ backup dancer ที่เก่งที่สุด เมนต่อมาครับ ไม่รู้ทำไม เมื่อมีคนพูดถึงลิซ่าต่อหน้าฉันคำแรกที่แวบเข้ามาในหัวฉันก็คือ Queen เมนต่อมาครับ นี่มันเหมือน MV เลยนะ คุณภาพวิดีโอก็ดีมาก ฉันชอบมันนะ เมนต่อมากล่าวว่าท่าเต้นบางท่าของเธอมันทำให้ฉันรู้สึกตกใจมาก เมนต่อมาครับก็ว่าเพลงนี้คู่ควรกับมิวสิกวิดีโอมากกว่า ดูซิว่าลิซ่าจะทำอะไรบ้าง เธอเป็นได้มากกว่านั้น YG ควรสนับสนุนเธอให้มากกว่านี้ เมนต่อมาครับลิซ่าเป็นมืออาชีพมาก ฉันหวังว่าเธอจะได้ร่วมงานกับศิลปินระดับนานาชาติคนอื่น นั่นแหละครับก็คือเรื่องราวของคอมเมนต์ชาวโลกในวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างในความคิดของท่านผู้ชมที่ได้ดู Money ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับอย่าลืมเข้าไปรับชมกันให้ยอดวิวปังๆ มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้ก็ว่าปังแล้วครับ เดี๋ยวรอคอยดูกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยโอ้โหติดอันดับหนึ่งในเพลงแรปที่ดีที่สุดในอเมริกานะครับธรรมดาซะที่ไหนอ้าวหากคุณชอบใจในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย วันนี้ไปกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ